สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้จิ๊บขอแนะนำน้ำมันโรสแมรี่ที่ประโยชน์อัดแน่นเพราะว่าใช้ดมใช้ทาใช้กินได้ในขวดเดียวกันนะคะ เห็นขวดเล็กๆแบบนี้ขนาด 15 ml นะคะ เขาใช้โรสแมรี่สดหนักถึง 1 กิโลกรัมเพื่อสกัดมาให้ได้น้ำมันโรสแมรี่เข้มข้นแบบนี้นะคะเล่าให้ฟังก่อนค่ะว่าโรสแมรี่ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของครอบครัวเมื่อก่อนในยุคกลางเจ้าสาวเขาจะสวมโรสแมรี่ที่ศีรษะนะคะ ในงานแต่งงานเนี่ยเจ้าบ่าวและก็แขกรับเชิญในงานแต่งก็จะสวมกิ่งของโรสแมรี่บนหน้าอกของพวกเขาค่ะ ตัวกลิ่นของโรสแมรี่นี่นะคะหลักๆเลยนะคะ กลิ่นจะรู้สึกสะอาดมาก เราใช้ในการทำความสะอาดนะคะ แล้วก็กลิ่นยังช่วยให้ผ่อนคลายแล้วก็ปลอบประโลม คือเวลาเราได้กลิ่นเราจะรู้สึกว่าเราสบายขึ้นนะคะ ในภาพที่เห็นคือจิ๊บทำสูตร diffuser ค่ะ diffuser ก็คือเครื่องพ่น เช้านี้ก็จะขอแนะนำกลิ่น Monday Motivation นะคะ ซึ่งใช้โรสแมรี่ 2 หยด cedarwood 5 หยด แล้วก็เลมอนอีก 4 หยด อันนี้คือทำตามหยดที่เขาทำกราฟิกไว้เลยนะคะ จะได้ไม่งงค่ะ น้ำก็คือใส่ตามขีดแบบที่เห็นนะคะ แต่ละเครื่องขีดก็จะไม่เท่ากันค่ะ เวลากดนะคะ เราก็จะกดค้างเพื่อทิ้งไว้ให้เครื่องทำงานค้าง 1-6-8 ชั่วโมงแล้วแต่รุ่นนั้นๆนะคะ ตัวโรสแมรี่นะคะมีกลิ่นสมุนไพรหอมๆค่ะ เพราะเขาเป็นไม้พุ่มที่มีกลิ่นหอม แล้วก็มีใบที่เขียวชอุ่มตลอดปี เราจะนิยมมาใช้เพิ่มกลิ่นในการประกอบอาหารเพื่อเพิ่มรสชาติให้กับอาหารจานโปรดด้วยนะคะ โรสแมรี่มีประโยชน์มาก ๆ ค่ะ ผสมกับสกินแคร์ตัวไหนก็จะช่วยส่งเสริม เช่น ผสมกับโคลนพอกหน้านะคะ ก็จะช่วยพอกหน้า พอกจักแร้ทำให้ดีท็อกซ์ไร้กลิ่นอับนะคะ ผสมกับมาสคาร่าก็จะช่วยเพิ่มแล้วก็บำรุงขนตา ผสมกับแชมพูก็จะเป็นแชมพูที่ดีท็อกซ์หนังหัวค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะสำหรับการรับประทานโรสแมรี่เพื่อนๆต้องดูอย่างแน่ใจนะคะ ว่าที่ขวดต้องเขียนว่า supplement fact คือแปลว่าทานได้ จิ๊บใช้ดื่มดีท็อกซ์คู่กับเลมอนทุกเช้านะคะ เพื่อนๆดูสูตรเต็มกันได้ที่ IG rawoilxhealing หรือ Facebook นะคะ ฝากติดตามทุกช่องทางด้วยค่ะ แล้วเดี๋ยวกลับมาใหม่นะจ๊ะ